นะชอบทำกับข้าวกินเองมาก
อืม แล้วสวยเก่งแบบเนี้ย มีแฟนหรือยังคะ
เออ พี่ทัศน์พูดอะไรก็ไม่รู้ ป้า อย่างหนูเนี่ยน่าจะไปมีได้ไง มีแต่ชอบคนอื่นเขาไปทั่วแหละ
งั้น พี่ถามใหม่นะ ที่หนูเคยบอกว่าชอบคนหล่อๆเนี่ย แบบพี่เนี่ย พอจะชอบได้ไหมคะ
เออ พี่ทัศน์บ้า